ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว นายโคบาลชาวมคธรัฐ เป็นชาติมีปัญญา พิจารณาในศาสตร์สมัยเดือนท้ายฤดูฝน พิจารณาฝั่งข้างนี้แห่งแม่น้ำคงคา ให้ฝูงโคข้ามโดยสถานที่เป็นท่า ไปสู่ฝั่งข้างโนนซึ่งเป็นฝั่งเหนือแห่งหมู่ชนชาววิเทหรัฐ นายโคบาลนั้น ให้เหล่าโคที่เป็นพ่อฝูง นำฝูงข้ามไปก่อน โคเหล่านั้น ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ต่อนนั้น จึงให้เหล่าโคที่มีกำลัง และโคที่ฝึกไว้ข้ามไป โคเหล่านั้น ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ต่อนนั้น จึงให้เหล่าโคหนุ่มโคสาวข้ามไป โคเหล่านั้น ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคาขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ต่อนนั้น จึงให้พวกลูกโคที่มีกำลังยังน้อยข้ามไป ลูกโคเหล่านั้น ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว ลูกโคเล็กที่เกิดในวันนั้น ลอยไปตามเสียงโคเมียที่เป็นแม่ แม่ลูกโคนั้น ก็ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี นั่นเป็นเพราะอะไร เพราะนายโคบาลนั้น เป็นคนฉลาด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหมือนอย่างนายโคบาลชาวมคธรัฐนั้น เป็นชาติมีปัญญา พิจารณาในศาสตร์สมัยเดือนท้ายฤดูฝน พิจารณาฝั่งข้างนี้แห่งแม่น้ำคงคา ให้ฝูงโคข้ามโดยสถานที่เป็นท่า ไปสู่ฝั่งข้างโนนซึ่งเป็นฝั่งเหนือแห่งหมู่ชนชาววิเทหรัฐ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่ง ที่ฉลาดในโลกนี้ ฉลาดในโลกหน้า ฉลาดในเตภูมิกธรรม อันเป็นแก่งแห่งมาร ฉลาดในนวโลกุตตรธรรม อันไม่เป็นแก่งแห่งมาร ฉลาดในเตภูมิกธรรม อันเป็นแก่งแห่งมัจจุ ฉลาดในนวโลกุตตรธรรม อันไม่เป็นแก่งแห่งมัจจุ ชนเหล่าใดนับถือถ้อยคำของสมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นว่า เป็นถ้อยคำอันตนควรฟังควรเชื่อ ความนับถือของชนเหล่านั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อสุขตลอดกาลนาน ฉันนั้นนั่นแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่าโค ผู้ที่เป็นพ่อฝูง เป็นผู้นำฝูง ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคาขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุที่เป็นอรหันต์ มีอาสวะสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว ปลงภาระเสียแล้ว มีประโยชน์ตนถึงแล้ว โดยลำดับ มีกิเลสเครื่องประกอบไว้ในภพหมดสิ้นแล้ว พ้นวิเศษแล้ว เพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ พวกภิกษุนั้น ว่ายตัดกระแสมาร ขวางไปถึงฝั่งแล้ว โดยสวัสดี ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่าโคที่มีกำลัง และโคที่ฝึกไว้ ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุที่มีสัญโยชน์ส่วนเบื้องต่ำห้าประการทั้งหมดสิ้นไป เป็นโอปปาติกะปรินิพพานในโลกนั้น ไม่ต้องเวียนกลับมาจากโลกนั้น แม้ภิกษุพวกนั้นก็ชื่อว่า ตัดกระแสมารขวางไป จักถึงฝั่งโดยสวัสดี ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่าโคหนุ่มและโคสาว ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุที่มีสัญโยชน์สามหมดสิ้นไป และมีราคะโทสะโมหะเบาบาง เป็นสกทาคามีบุคคล มาสู่โลกนี้คราวเดียว ก็จักทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แม้ภิกษุพวกนั้นก็ชื่อว่า ตัดกระแสมารขวางไป จักถึงฝั่งโดยสวัสดีฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่าลูกโคที่มีกำลังยังน้อย ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุที่มีสัญโยชน์สามหมดสิ้นไป เป็นโสดาบัน มีความเป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง มีอันจะตรัสรู้เป็นเบื้องหน้า แม้ภิกษุนั้นก็ชื่อว่า ตัดกระแสมารขวางไป จักถึงฝั่งโดยสวัสดี ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลูกโคเล็กที่เกิดในวันนั้น ลอยไปตามเสียงโคเมียที่เป็นแม่ ว่ายตัดกระแสแม่น้ำคงคา ขวางไปได้ถึงฝั่งโดยสวัสดี แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุที่เป็นมัคคสมังคีบุคคลชั้นต้น ที่เป็นธรรมานุสารี และที่เป็นสัทธานุสารี แม้พวกภิกษุนั้นก็ชื่อว่า ตัดกระแสมารขวางไป จักถึงฝั่งโดยสวัสดี ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราแลเป็นผู้ฉลาดในโลกนี้ ฉลาดในโลกหน้า ฉลาดในเตภูมิกธรรม อันเป็นแก่งแห่งมาร ฉลาดในนวโลกุตระธรรม อันไม่เป็นแก่งแห่งมาร ฉลาดในเตภูมิกธรรม อันเป็นแก่งแห่งมัจจุ ฉลาดในนวโลกุตระธรรม อันไม่เป็นแก่งแห่งมัจจุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใด จักนับถือถ้อยคำของเรานั้นว่า เป็นถ้อยคำอันตนควรฟังควรเชื่อ ความนับถือของชนเหล่านั้น จักเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุขตลอดกาลนาน พระผู้มีพระภาคผู้พระสุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า โลกนี้และโลกหน้า เราผู้รู้อยู่ประกาศดีแล้ว เราเป็นผู้ตรัสรู้เองทราบชัดซึ่งสัพพโลก ทั้งที่เป็นโลกอันมารถึงได้ ทั้งที่เป็นโลกอันมัจจุถึงไม่ได้ ด้วยความรู้ยิ่ง จึงได้เปิดอริยมรรคอันเป็นประตูแห่งอมตะ เพื่อให้ถึงนิพพาน อันเป็นแดนเกษม กระแสแห่งมารอันลามกเราตัดแล้วกำจัดแล้ว ทำให้ปราศจากความเหิมแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ จงเป็นผู้มากด้วยความปราโมทย์ ปรารถนาถึงธรรมอันเป็นแดนเกษมเถิด